สวัสดีนะคะทุกๆคน เราจะมาให้นิเคอิเช้านี้นะคะ เช้าที่ 28 นะคะ เด่นตามนี้เลยนะคะ 10 บนก็อยู่ที่ 8 3 7 9 8 3 7 9 2 10 บนค่ะนะคะ 10 บนอยู่ประมาณนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่จะไปก็คือ0นะคะ แล้วก็เบิ้ลนะคะ 0เข้ามาก็อยู่ประมาณนี้แหละเราว่านะ อีกตัวหนึ่งนะคะ0นะคะกัน0 10 บนนะคะ ก็ยังได้อยู่นะคะ กัน0ได้ ตัวนี้5ตัวเด่นๆ10 บนของเรา เด่นบนก็อยู่นี่นะคะ วันนี้ก็เด่นมากมายก็7กับ3ค่ะ ฟัน7นะคะ นะ3ตัวก็น่า738นะคะ739ค่ะ738 739 792นะคะ792แล้วก็793